รายการสด sondhitalk เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โกยเรตติ้งเป็นประวัติการณ์ของสนธิลิ้มทองกุล เพราะคนตามชมไลฟ์สดนี้ทาง YouTube กันแบบประหลอดแตก บางช่วงมีคนดูพร้อมกันถล่มทลาย แต่ส่วนที่หนักแน่นกว่าจำนวนผู้ชม ก็คือข้อมูลที่สนธิลิ้มทองกุล เปิดโปงพฤติกรรมของทนายตั้ม นายสิทธาเบี้ยบังเกิด ตอกย้ำว่าอ้อยจตุพรที่โอนเงิน สอง ล้านยูโร หรือ เจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท เข้าบัญชีชื่อสิทธาเบี้ยบังเกิด หัวเด็ดตีนขาดก็ไม่ใช่การให้โดยเสน่หาอย่างที่ทนายตั้มอ้าง และในเมื่อทนายตั้มอมเงินก้อนนี้ไปโดยไม่ยอมคืนให้เจ้าของ ก็เท่ากับมีภาระต้องเสียภาษีอีกมหาศาลสนธิลิ้มทองกุลท้ากลับว่าถ้าทนายตั้มมีหลักฐานการจ่ายภาษีจะยอมกราบตีน และไหนๆทนายตั้มอยากแกว่งเท้าหาเสี้ยนเอง สนธิลิ้มทองกุลก็จะยื่นหนังสือถึงกรมสรรพากรให้ตรวจสอบการเสียภาษีจากรายได้ก้อนนี้ด้วย จัดหนักให้สุดซอย แบบเดียวกับที่เคยจัดให้ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ตอนที่เปิดศึกกันครั้งที่ผ่านมาหลังรายการจบลง สื่อต่างๆก็นำไปรายงานข่าวกันอย่างคึกคัก กระพือพฤติกรรมฉ้อโกง เจ็ดสิบเอ็ด ล้าน ไปจากเศรษฐีนีใจบุญ ที่เคยให้ความรักความเมตตากับทนายตั้มอย่างจริงใจ จับตากระแสสังคมชาวโซเชียล ทางช่องข่าวทุกช่องทางเห็นเลยว่า ทนายตั้มแพ้น็อกตั้งแต่ยกแรก ปากดีๆของเขาแทบจะได้กินฉี่ไปแล้ว สามสิบห้า แก้วครึ่ง ทนายตั้มจะได้รู้ก็ข่าวนี้ว่าคนที่เชียร์เขาเย้ยวๆก็มีแต่ เอฟ ซี เท่านั้น แต่สำหรับคนทั่วไป ทนายตั้มไม่ได้มีภาพลักษณ์ดีเด่ใดๆ ยังดูสกปรกมอมแมมเหมือนเดิมหลักตรรกะที่ชาวเน็ตหยิบยกมาจะตรงกันหมด คือเป็นไปไม่ได้ หรือไม่เชื่อที่ใครจะให้เงิน เจ็ดสิบเอ็ด ล้านด้วยความเสน่หากับคนที่ไม่ใช่ญาติ รวมถึงตรรกะว่าถ้าอ้อยจตุพรให้ด้วยความเสน่หาจริง แล้วจะมาแจ้งจับทนายตั้มทำไม เห็นเลยว่าโซเชียลเมื่อได้ฟังข้อมูลอันมีหลักฐาน มีที่มาที่ไป ต่างพากันชูมือให้สนธิลิ้มทองกุลชนะขาด เครดิตความน่าเชื่อถือต่างกันลิบลับในด้านคดีความต้องบอกว่าทนายตั้มงานนี้เหนื่อยแน่ เพราะสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีคำสั่งให้โอนคดีจากสภ.ปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา มายังกองปราบปรามเรียบร้อยแล้ว และเนื่องจากทนายตั้มใช้วิธีดักคอว่า บิ๊กเต่า พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ที่เหมือนเป็นคู่กรณีไกลๆ จะมาคุมสำนวนสำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงไม่เปิดช่องทางให้ทนายตั้มใช้ประเด็นนี้มาต่อสู้คดี จัดการมอบหมายให้บิ๊กหมู พลตำรวจตรีสุวัฒน์แสงนุ่ม รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางรับผิดชอบ ซึ่งตามประวัติบิ๊กหมูเป็นถึงผู้การกองปราบมาก่อน ลีลาก็ถึงลูกถึงคน เอาเป็นว่าบิ๊กเต่ากับบิ๊กหมูไม่มีอะไรต่างกัน ไม่กลัวใครหน้าไหนเหมือนกัน ในสถานการณ์ที่เห็นว่าตัวเองเพลี่ยงพล้ำทนายตั้มเลยยกเลิกเกมที่จะไปแจ้งจับใครต่อใครเปลี่ยนวิธีจะไปขอเจรจากับเจ้าของเงินแทนแต่โชคร้ายเสียจริงพฤติกรรมที่ออกแนวหลอกลวงมันรุนแรงเกินกว่าที่คู่กรณีจะยอมให้อภัยจึงจัดการปิดช่องทางการติดต่อสื่อสารทั้งหมดทนายตั้มไม่สามารถติดต่อคุณอ้อยได้แล้วไม่ใช่แค่คดีฉ้อโกงเจ็ดสิบเอ็ดล้านทนายตั้มกำลังโดนอีกคดีอาญาเจาะคอหอยเป็นคดีตบทรัพย์บอสพอลแห่งดิไอคอนจำนวนเจ็ดล้านบาททนายตั้มอ้างว่าไปช่วยเจรจาเพื่อขอเงินมาเคลียร์ให้บรรดาผู้เสียหายแต่บอสพอลไม่คิดเช่นนั้นมองว่าเป็นพฤติกรรมตบทรัพย์ไม่ต่างจากที่เจพัฒกิจอนงสุวรรณวงศ์ทำมาก่อนจึงสั่งทนายความให้หลักฐานตำรวจดำเนินคดีทนายตั้มตามเจพัฒไปอีกคนการเปิดศึกกับสนธิลิ้มทองกุลและการไปบี้เอาเงินจากบอสพอลทนายตั้มใช้วิธีการอ้างถึงรายการโหนกระแสเหมือนเหมือนกันเล่นเอาหนุ่มกรรชัยสุดทนพูดตำหนิทนายตั้มตรงๆว่าอย่าลากชื่อรายการไปเกี่ยวข้องและหนุ่มกรรชัยต้องรีบโทรเคลียร์กับสนธิลิ้มทองกุลว่ารายการโหนกระแสไม่ได้ตั้งใจจะฟอกขาวให้ทนายตั้มซึ่งต่างเข้าใจกันด้วยดีดูเหลี่ยมไหนทนายตั้มก็รอดยากผู้คนกำลังลุมประนามลามปามไปถึงสังคมทนายในภาพรวมมีภาพลักษณ์เป็นโจรใส่ชุดครุยตามๆกันคดีฉ้อโกงก็มีพยานหลักฐานแน่นหนาขาแหย่คุกซ้อมกินฉี่ไว้ล่วงหน้าได้เลย